ก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ลักษณ์ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของความฝันนะคะ แล้วก็ได้รวบรวมความฝันที่ทุกๆท่านนะคะ เขียนเข้ามาถามไว้นะคะ ก็รวบรวมมาสักประมาณ 10 เรื่องนะคะ ของความฝันแต่ละท่านนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านก็พอฝันเสร็จโอ้จะตีอย่างไรจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ท่านผู้หญิงทั้งหลายแล้วฝันว่าตัวเองกำลังท้องล่ะแต่เราอยากจะบอกว่าคุณเนี่ยจะมีการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วโปรเจกต์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่จะต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควร มันไม่ได้ว่าทำปุ๊บแล้วได้ปั๊บหรือจะได้รับข่าวดีค่ะนะจากคนรอบข้างหรือข่าวดีที่คุณรอไว้เนี่ยมันกำลังมาหาเรา แต่มันก็ยังอยู่ในช่วงที่เราต้องประคับประคองนะคะ สิ่งต่างๆที่ทำอยู่ตรงนี้ต้องประคับประคองต้องดูแลต้องใส่ใจแล้วทุกอย่างของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคะ การเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วช่วงนี้โอกาสดีๆกำลังจะมาหาคุณค่ะ เด็กให้โชคด้วยนะคะสำหรับตรงนี้เลขที่จะตีในความฝันของเราตั้งท้องหรือผู้หญิงตั้งท้องเนี่ยจะมีเลข 5 เลข 0 เลข 1 เลข 6 ค่ะ นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขเนาะอันนี้ก็จะเป็น 10 ลำดับที่คนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ อาจารย์ลักษณ์กับทีมงานก็คัดมานะคะเพื่อที่จะตอบกับทุกๆท่านด้วยเช่นกันนะคะ ท่านไหนนะคะฝันเห็นอะไรและอยากรู้ความหมายของความฝัน ก็เขียนเรื่องราวมาที่คอมเมนต์ส่งมาค่ะ แล้วก็อาจารย์ลักษณ์กับทีมงานก็จะรวบรวมนะคะ ในเรื่องของความฝันในแต่ละความฝันที่ทุกท่านอยากรู้ค่ะ มาทำนายความฝันให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่อาจารย์ลักษณ์ขอให้ทุกท่านฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ